Episode นี้นะคะ จูนจะมาพูดถึงเรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ แต่ว่าดูจากสภาพ host ของเราแล้ว ถ้าจูนจะลงไปแบบว่าอะไรอะปลูกปะการังหรือลงพื้นที่จริงจังอะไรขนาดนั้น มันอาจจะห่างไกลตัวจูนไปนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้น New Year New You episode นี้จูนเลยจะพูดถึงการรักษาสิ่งแวดล้อมโดย เชื่อมโยงกับสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวจูนมากขึ้น และจูนว่ามันน่าจะใกล้ตัวหลายๆคน นั่นก็คือเกี่ยวกับเสื้อผ้าเนี่ยแหละค่ะเออใครจะไปคิดว่าเสื้อผ้ามันเอฟเฟกต์ต่อสิ่งแวดล้อมได้ยังไงเนาะเพราะจูนรู้มานะคะว่าอย่างแค่เสื้อเชิ้ตหนึ่งตัวมันใช้น้ำเยอะมากๆในการผลิตเยอะแบบพอที่เราสามารถ consume มันกินมันได้เป็นปีๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นแน่นอนวงการอุตสาหกรรมเสื้อผ้ามันเกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมบนโลกเราอยู่แล้วนะคะโดยที่วันนี้ค่ะเราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับหัวข้อการ swap เสื้อผ้าครั้งแรกนะคะโดยที่จูนไม่ได้มาคนเดียวด้วยค่ะจูนมากับน้องพันธ์ค่ะตัวแทนจาก Fashion Revolution ที่จะมาอธิบายสำหรับใครที่ยังงงอยู่ว่า swap เสื้อผ้ามันคืออะไรนะแล้วแฟชั่นมันเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอะไรยังไงเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกับน้องพันธ์กันค่ะสวัสดีค่ะน้องพันธ์
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เรียกพันธ์เฉยๆแล้วกันเนาะ
ได้ค่ะ
เอาไว้ไม่ห่างกันมาก
<chuckles>
<laughs> ให้พันธ์แนะนำตัวหน่อยแล้วก็แนะนำตัว Fashion Revolution ด้วยค่ะ
ค่ะ ก็ชื่อพันธุ์นะคะ ตอนนี้เรียนปีสามอยู่ที่บางมดสถาปัตย์สาขาออกแบบอุตสาหกรรมค่ะ ก็เข้ามาเป็นทีม Fashion Revolution ได้ประมาณเมื่อปลายปีที่แล้วค่ะ
อืม Fashion Revolution มันคืออะไรคะถ้าใครยังไม่เคยได้ยินมาก่อน
คือเป็นองค์เอ่อเป็น movement นะคะ เกี่ยวกับเรื่อง
อืม
ของ Fashion Industry ที่มีเป้าหมายที่จะทำให้เอ่อการให้คนหันมาเป็น conscious consumer มากขึ้น แล้วก็มีเป้าหมายที่จะทำให้ Fashion Industry ไปในทางที่ดีต่อโลกมากขึ้น แล้วก็แฟร์ต่อคนที่เกี่ยวข้องในกระบวนการนี้มากขึ้นนะคะ
อืมเพราะว่าจริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้แต่ว่า Fashion Industry นี่คือแบบ <tsk> มันใหญ่มากเนาะอ่ะนั่นเรารู้
ใช่
for fact อยู่แล้วมันใหญ่มากมันแทบจะเป็นธุรกิจที่ใหญ่มากแบบในตลาดหุ้นใดๆก็ตามแต่ว่าจริงๆมันเอฟเฟกต์ต่อสภาพแวดล้อมเรามากๆเหมือนกันใช่ปะ
ใช่ค่ะ ใช่
ให้อืม
เหมือน ค่ะ คือมันเป็นเหมือนกับส่งผลเยอะมากๆ แต่ว่าคนยังไม่ค่อย aware เยอะเท่าไรค่ะ
อืมเราก็ช็อปกันเพลินๆเนาะเพราะอย่างเมื่อกี้ที่บอกคือเชิ้ตหนึ่งตัวใช้น้ำเยอะมากข้อมูลที่เราได้มาไป
อืมใช่ ใช่
fact check ได้นะคะคนฟัง <laughs> เสื้อเชิ้ตหนึ่งตัวใช้น้ำถึง สองพันเจ็ดร้อย ลิตรเออหรือมีแบบ fact ข้อไหนที่พันรู้มาหรือรู้สึกว่าแบบมันทำให้เราตาสว่างขึ้นกับ Fashion Revolution เอ้ยกับกับ Fashion Industry ป่ะ
จริงๆ เรื่องน้ำที่ใช้นี่แหละค่ะที่พันรู้สึก
อืม
พอได้ยินตัวเลขแล้วมันน่าตกใจเหมือนกันที่แบบเฮ้ยมันน้ำกินได้ สองสาม ปีมันแค่เสื้อยืดตัวเดียวเองอะแล้ว
อืม
เราใส่เสื้อตัวนั้นน่ะนานแค่ไหนบางทีแบบใส่ครั้งเดียวหรือเปล่าแต่น้ำแบบใช้ไปโคตรเยอะเลยนะอย่างเงี้ย
เออๆๆจริง
อืม
<chuckles> พูดแล้วรู้สึกเหมือนโดนด่าไปด้วย <laughs> นี่เป็นคนที่เมื่อก่อนคือซื้อเสื้อผ้าเยอะมาก แล้วก็เก็บๆเอาไว้ไม่ได้ใส่อะไรอย่างงี้เนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นขยับมาถึงเรารู้จัก Fashion Revolution แล้วอย่างที่พันบอกว่าเป็น movement หนึ่งนะคะ
ค่ะ
ที่อยากจะให้คนเหมือนมี awareness เกี่ยวกับการช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้มากขึ้นเนาะ เพราะจริงๆมันส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมของเรา
อืม
ซึ่งพอมาพูดถึง episode เนี้ยที่เราบอกว่า swap เสื้อผ้าครั้งแรกอะ การ swap เสื้อผ้ามันคืออะไรคะน้องพันธุ์
ค่ะ ก็การ Swap เสื้อผ้าก็เหมือนการที่เราเอาเสื้อผ้ามาแลกเปลี่ยนกัน คือเราเอาเสื้อผ้าของเราไป แล้วก็รับกลับมา ง่าย ๆเหมือนแบบพันเอาเสื้อผ้าพันไปแลกเปลี่ยนกับเพื่อน
อืม
เงี้ยค่ะ เหมือนพันเอาเสื้อพันแลกกับ
อ๋อเหมือนแบ่งกันใส่อย่างนั้นว่าอ่า
ใช่เหมือนพันเอาเสื้อของพันแลกกับของพี่จูน แต่ว่ามันก็จะเป็นวงเพื่อนที่กว้าง แล้วก็มีกลุ่มคนที่หลากหลายมากขึ้น
อ่า
เสื้อที่ถูก Swap อะค่ะ ก็จะเป็นเสื้อแบบหลากหลายสไตล์ให้เราเลือก
อ่า
โดยที่เสื้อที่เราเอาไป Swap อะค่ะ ก็ต้องเป็นเสื้อที่เราเหมือนจะไม่ใส่ต่อแล้ว อาจจะเป็นเสื้อที่มันไม่ spark joy แล้ว
อืมอืม
เสื้อที่เราซื้อมาแล้วใส่ไปไม่กี่ครั้ง เสื้อที่แบบตอนนี้ใส่ไม่ได้แล้ว
อืมอืม
ที่สำคัญคือยังต้องสภาพดีอยู่อะค่ะ คือพร้อมที่จะส่งต่อให้คนที่รับอะได้ใช้ต่อจริง ๆ
อืม แล้ว แล้ว process มันเป็นยังไง ถ้าสมมติ เออ เราฟังตอนนี้เราสนใจ แต่ว่ามันจะ มันต้องไปที่ไหน ต้องเริ่มยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็จริง ๆ ง่ายมาก ๆ ก็แค่แบบว่าเริ่มกลับไป visit ตู้ตัวเองก่อนว่า
อา
ลองคัดออกมาว่ามันมีเสื้อที่เราแบบไม่คิดจะใส่แล้วเยอะแค่ไหน
มีเต็มเลยค่ะ <laughs> เอาจริงๆตอนเนี้ยใน
ค่ะ
ในระยะเวลาระหว่างที่อัดรายการอยู่ คือเราได้แยกถุงมาแล้วถุงหนึ่งเว้ยพัน
อืม
ที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเสื้อผ้าที่สภาพดีมาก แบบ แล้วเป็นแบรนด์ที่ดี แล้วเราใส่แบบบางทีคือใส่ถ่ายรูปหนึ่งรอบ
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าแบบ
ค่ะ
เออ เรา เราชอบนะ เราสวย แต่บางทีมันก็ใส่ไม่ได้อยากใส่แล้ว หรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าแบบ
อืม
<tsk> มันต้องมีคนเห็นคุณค่าสิ่งนี้อะที่
ใช่
ที่ไม่ใช่เราแล้วอยากจะส่งต่ออะไรเงี้ย อ่ะ
ค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ แล้วสเต็ปต่อไปคืออะไรคะ
อา สเต็ปต่อไปก็คือ ก็แค่เอาเสื้อพวกเนี้ยค่ะไปที่งาน ซึ่งของ
อืม
Fashion Revolution อะ เราก็จะพยายามจัดทุกแบบ สองสาม เดือนอะค่ะ เอาเสื้อไปที่งานปุ๊บ
อ๋อ
เสื้อเราก็จะถูกเหมือนประเมินเป็นเครดิตอะค่ะ ตามเกณฑ์
ค่ะ
ตามสภาพ ตามราคาของเสื้อ อย่างสมมุติว่าเสื้อของพันธุ์แบบ หกร้อย บาท อาจจะเครดิตหนึ่ง
อืม
เสื้อพี่จูนจูน สองพัน อาจจะ สาม เครดิต มันจะได้แฟร์ตอนที่เราแลกกันน่ะค่ะ
อ๋อก็คือเหมือนที่งานจะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยเหมือนแยกเสื้อแยกของที่เราเอาไป
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็จะให้เราเหมือน อ่ะ ได้หยิบเสื้อตัวนี้มา เราได้สองเครดิต เขาก็จะให้เป็นแบบเป็นแผ่นเนาะ
อืม
เป็นอะไร
ใช่ ก็คือเหมือนจะเขียนไว้ว่า โอเค พี่จูนจูนได้ไปสามสิบ
อ๋อ
เครดิตนะ
โอเค
อืม แล้วหลังจากนั้นก็คือเลือก Swap ในงานได้เลยตามจำนวนเครดิตที่เรามี
อ๋อ
ใช่ แล้วก็แค่เอาไปเช็กเอาต์ เสร็จแล้ว
แล้วในงานก็จะมีเสื้อผ้าที่หลังจากที่เราไปยื่นให้ปุ๊บ ทีมงานก็คือเอาไปแขวนไว้ให้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
กึ่งๆเหมือนเราไปเดินแบบร้านช้อปปิ้งร้านเสื้อผ้าธรรมดาเลย อาจจะเป็นแบบ second hand shop อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ว่าทุกคนก็คือไม่ได้ใช้เงินซื้อใหม่อะไรใช้เครดิต
อืม ใช่ค่ะใช่ อืม ใช่ค่ะใช้เครดิต
ในการแลกกัน เฮ้ย ฟังแล้วมันก็ดูน่าสนุกดีเหมือนกัน <laughs> พันประสบการณ์ไป
มันสนุก <chuckles>
swap ครั้งแรกของตัวเองเป็นไง
คือ Swap ครั้งแรกของพันธุ์มันประมาณ ปีสอง ปีที่แล้วค่ะคือเพื่อนที่คณะชวนไป
อืม
ซึ่งตอนที่พันไปตอนนั้นอะไม่มี awareness เกี่ยวกับเรื่อง fast fashion เลย
อ้าว แล้วไปทำไมอะ ทำไมอยู่ดีอยากไป
ไปเพราะว่า เหมือนเพื่อนมาขายว่าแบบเฮ้ยก็เอาเสื้อเก่าเราไปอะแล้วมันแลกของคนอื่นกลับมาได้อย่างเงี้ยค่ะอืมตอนนั้นก็เป็นครั้งแรกเลยที่พันได้กลับมาดูตู้ตัวเองจริงๆว่าเฮ้ยเสื้อมันแอบเยอะเหมือนกันนะ
<laughs> อา <chuckles> เออ
เสื้อที่แบบใส่ไปไม่กี่ครั้งแล้วแบบพอไปดูมันก็ไม่คิดจะใส่อีกอะมีเสื้อจำนวนเนี้ยเยอะมากๆแล้วตอนที่ไปอะก็เหมือนได้ประสบการณ์ที่ค่อนข้าง
อืม
unexpected แล้วก็สนุกตรงที่แบบมันเป็นเสื้อสไตล์ที่เราเจอที่นั่นอะเป็นเสื้อสไตล์ที่พันไม่เคยคิดว่าตัวเองจะชอบมาก่อนอะเป็นเสื้อที่เราไม่ได้เจอตามร้านทั่วไปอะค่ะ
อ๋อ อ๋อแล้วถำ
อืม
ถึงปกติถ้าเราเจอตามร้านเราก็อาจจะไม่ได้ซื้อมา อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
แต่เหมือนพออันนี้มันแลกได้เราก็แบบ
ใช่
เอ๊ะหยิบมาใส่ดีไหม
อืม
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ก็รู้สึกว่ามันคุ้ม เพราะว่าเสื้อที่ได้อะก็สภาพดี
อื ม ๆ
แล้วก็รู้สึกว่ามันดีตรงที่เสื้อที่เราเอาไปส่งต่อ มันมีคนจะถูกเอาไปใช้ต่อจริงๆ มันมีคุณค่ามากกว่าอยู่ในตู้เราเฉยๆอะค่ะ
อืม ๆ ๆ อุ๊ย ดีจังเลยอะ ฟังแล้วรู้สึกว่า เดี๋ยวฝากเอาถุงนั้นไปหน่อยนะคะพัน <laughs> เดี๋ยวส่งต่อให้พันเอาไปแบบเดี๋ยวไป
น่าจะได้ <chuckles> ได้ค่ะ
swap ด้วย แล้วอยากรู้ว่าตอนนี้ Fashion Revolution ก็ทำมาได้สักพักแล้วเนาะ เราอาจจะเคยเห็น
ค่ะ
จูนก็เห็นลงทาง Social Media อยู่บ้าง อะไรเงี้ย อยากรู้ว่าเป้าหมายอะค่ะ ของตัว Fashion Revolution เอง แล้วก็ของตัวพันเองก็ได้ที่พยายามจะผลักดัน Movement เนี้ย มัน มันคืออะไรคะ
อืม ก็อย่างที่พันบอกตอนแรกคือเรากำลังพยายามให้คนหันมา aware เรื่องนี้มากขึ้น
อืม
มาเป็น conscious consumer มากขึ้น รู้เรื่องของแฟชั่นยั่งยืนนะคะ แล้วก็ผลักดันให้ industry นี้มันไปในทางที่ดีต่อสิ่งแวดล้อม ดีต่อคนที่เกี่ยวข้องแรงงานพวกเนี้ยทั้งหมดค่ะ
อืม
แล้วตัวของพันเองที่ทำโปรเจกต์อะ พันก็อยากจะแบบมี goal ใหญ่ๆเหมือนกันที่อยากจะ disrupt fast fashion model
อืม
คือด้วยการ swap อะค่ะ คือพันรู้สึกว่าถ้าเกิดเราสามารถเปลี่ยน first thought เวลาแบบอยากได้เสื้อใหม่อะ
อืม
ปกติอยากได้เสื้อใหม่เข้า ไอ จี ไถๆๆ
อาๆ
เข้า Shopee ซื้อใหม่แหละ
ๆ
ถ้าเราเปลี่ยนแบบเฮ้ยอยากได้เสื้อใหม่ไป swap ดีกว่า
อ
เราจะลดการผืลิตเสื้อไปได้เยอะมากๆค่ะ
ม
ซึ่งถ้าเราลดการผลิตอะมันก็คือลดทรัพยากรที่ถูกใช้ไปอะ ลดขยะอะไรเงี้ย คือมันจะดูเป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ แต่ว่าถ้าทุกคนมีความคิดแรกเป็นแบบเนี้ย พันเชื่อว่าแบบมันก็สามารถ disrupt fast fashion model ได้เหมือนกัน
อืม แล้วเราก็ได้เสื้อใหม่ของสำหรับเราอยู่ดีอะเนาะอืม
ใช่ ค่ะ
ดีค่ะ แล้ว อะ อยากให้พันช์สรุปเป็นข้อ ๆ แล้วกันค่ะ สำหรับตอนนี้ใครที่ฟังอยู่แล้วสนใจอยากจะ swap แล้ว งานครั้งถัดไปจัดเมื่อไหร่ ต้องเตรียมตัวยังไง อะไรอย่างงี้
อืม ครั้งถัดไปจัดเมื่อไหร่ <chuckles> ยังไม่ทราบค่ะ
<laughs> ติดตามในเพจอะไร
<laughs>
อะไรอย่างงี้บอกก็ได้นะ
อ่าก็ติดตามในเพจ Fashion Revolution Thailand ค่ะ
อืม
อืม เริ่มจากมาดูตู้ตัวเองก่อนเลยอะค่ะว่า
อืม
ลองไปค้นดูจริงๆว่าเสื้อเรามีเยอะแค่ไหน แล้วเราอยากจะใส่มันต่อหรือเปล่า
อืม
อาจจะลองเอามา mix and match ดูใหม่
อื
ลองเอาเสื้อผ้าของคนที่บ้านมาลองใส่อะไรเงี้ย
ม
เพราะอย่างพันแบบช่วงหลังๆ
อืม
in oversize ก็เริ่มเอาเสื้อพ่อมาใส่
อ๋อ
ใช่หรือว่า
เออๆๆ
อืม ถ้าเกิดว่าอยากลดก็ ถ้าอยากช็อปใหม่จริง ๆ อะค่ะ อาจจะลองดูเสื้อผ้ามือสองดีไหม เพราะว่าอย่างน้อยมันก็ไม่ผลิตใหม่นะ แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนคิดก่อนซื้อว่า
อืม
ถ้าสมมุติว่าเราซื้อเสื้อมือสองใหม่ไปเรื่อย ๆ อะค่ะ มันก็ไม่ยั่งยืนเหมือนกันนะ เราอาจจะ
อืม
สร้างขยะอยู่เหมือนกันน่ะค่ะ คิดก่อนซื้อว่าแบบตัวเนี้ยเราจะได้ใส่มันนานจริง ๆ หรือเปล่า แล้วก็อยากให้ทุกคนดูแบบว่าเบื้องหลังของราคาเสื้อด้วยอะ แบบเวลาเราซื้อเสื้อราคา ห้าสิบ บาท หรือว่า ร้อยห้าสิบ อะ
อืม
แรงงานที่เขาทำอันเนี้ย เขา เขาจะได้มันเท่าไร แล้วมันคุ้มกับทรัพยากรที่สูญเสียไปหรือเปล่า
อืม ๆ
อืม
อย่างที่เมื่อกี้พันใช้คำว่า conscious consumer เนาะ มันคือแบบคำนี้เลยเนาะ มันคือการที่เราเป็นผู้ซื้อที่คิดให้เยอะขึ้นเนาะ อธิบายง่ายๆอ่ะ
ใช่
คือก่อนก่อนที่จะซื้อ
ใช่ค่ะ
จริงก่อนหน้านี้จูนก็เป็นคนที่ เออ เราจำเป็นต้องไปงานอีเวนต์เนี้ยก็อยากได้เดรสใหม่อ่ะ แบบไม่อยากใส่เสื้อผ้าซ้ำอ่ะ
อืม
เดี๋ยวลง ไอ จี คนทักอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจริงๆพอมารู้จัก Fashion Revolution อันนี้คือแบบ eye opening เหมือนกัน เพราะรู้สึกว่า เออ มันคิดเหมือนเดิมไม่ได้แล้วอ่ะ อันนี้มันยุคแบบสองพันยี่สิบเอ็ด
อืม
แล้วเว้ย เราจะต้องแบบคิดให้มากขึ้น ทำอะไรที่มันใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้นเนาะ
อืม
เออ แล้วก็ไอเดียการ mix and match แบบเมื่อกี้ก็ดี คือยิ่งถ้าเราสไตล์ชัด ตัวเองอะสไตล์ชัดเจนอะไรเงี้ย หยิบไอเทมอะไรมาใส่มันก็แบบใหม่ได้ตลอดอะไรเงี้ย ไม่ต้องเป็นต้องซื้อใหม่ตลอดเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อกี้ที่คุยกับพันนะคะ พันบอกว่าพันมีโปรเจกต์ที่ไม่ใช่แค่ swap เสื้อผ้าแบบตามงานทั่วไปแล้ว ตอนนี้ทาง Fashion Revolution ด้วยหรือเปล่า กำลังจะแบบค่อนข้างเหมือนเรียกว่า study การทำ swap เสื้อผ้าแบบออนไลน์
ใช่ค่ะก็เป็นพรอเจกต์ที่พันเหมือนทำที่มหาลัยด้วย
เออ
แล้วก็ explore กับทางทีมด้วยอะค่ะ
อา
เออเหมือนพรอเจกต์เนี้ยพันก็ได้ไอเดียมาจากช่วงโควิดที่ผ่านมาเลย
ค่ะ อืม
คือเหมือนพอต้อง work from home แล้วพันต้อง study from home ใช่ไหมคะ มันก็เริ่มอยากจะจัดบ้านขึ้นมาแบบให้มัน effective แล้วก็เรียบร้อยมากขึ้น แล้วพันก็เจอว่าแบบมันมีโซนหนึ่งในบ้านที่เป็นราวเสื้อผ้า
อืม
สอง อัน แล้วพอไปดูเสื้อในราวนั้นมันเป็นเสื้อที่พันไม่คิดที่จะใส่มันอีกอะ
อืม
แต่มันยังสภาพดีอยู่อะค่ะ
อาๆ
ก็รู้สึกแบบเฮ้ยอยากโละอะ แต่ว่า
อืม
ตอนนั้นน่ะก็คิดถึงกิจกรรม Clothes Swap ขึ้นมา แต่ด้วยความที่มันต้องอยู่บ้านอะค่ะ ก็คือทำอะไรไม่ได้
จัดอิเวนต์ก็ไม่ได้ อะไรเงี้ยอืม
อืม พันก็คิดว่า เฮ้ย มันน่าจะมีออนไลน์ Clothes Swap นะ ที่เราทำทุกอย่างได้จากที่บ้านเหมือนออนไลน์ช็อปปิงอะ แล้วก็บวกกับที่พันก็อยากจะเปลี่ยน
อืม
perception ของคนในเรื่องนี้ด้วยอะค่ะ ก็เลย อืม อยากทำให้ Clothes Swap อะ มันเกิดได้ขึ้นจากทุกที่ที่ไม่ต้องเป็น physical event เสมอไป
อืม
ค่ะ อืม
แล้วแล้วมันดิไซน์ยังไง process มันคือยังไง ถ้ามันเป็นออนไลน์อะ
อ๋อ คือถ้าตอนนี้ที่พันคิดนะคะ ก็คือเหมือนกับ ส่งมาที่เรา
อืม
แล้วพันก็จะเหมือนกับว่าทำความสะอาดเสื้อตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็ถ่ายลง มันก็จะเหมือนช็อปปิงออนไลน์ แค่จะต้องเพิ่มขั้นตอนการส่งขึ้นมานิดหนึ่ง
อ๋อ ก็คือเหมือนโดยที่ตัวองค์กร Fashion Revolution หรือตัวพันธุ์เองเป็นคนกลาง
ใช่ค่ะ
ถูกไหม แล้วก็สมมุติเรามีเสื้อกองหนึ่งอยู่ที่อยากจะ swap
อืม
ส่งไปที่พันธุ์ก่อน
ใช่ค่ะ
พันธุ์ก็ไปเช็ค
อืม
แล้วพันธุ์ก็ feedback เครดิตกลับมาให้เราอย่างงี้ป่ะ ว่าเราได้กี่เครดิตที่จะไปช็อปต่อ
ใช่ อืม แต่ที่พันทำ พันทำเป็นเหมือนกับ หนึ่งต่อหนึ่ง แลกแบบ หนึ่งต่อหนึ่ง
อ๋อ
ไปเลย ใช่ค่ะ
หนึ่งต่อหนึ่งไปเลย ก็คือ หนึ่ง ตัวช็อปได้ หนึ่ง ตัว น ซื้อซื้อคืน
ใช่
เขาเรียกว่าอะไร แลก Swap ได้
แลก
หนึ่ง ตัว
ใช่ค่ะ
อย่างงี้ อ๋อ โอเค ให้พัน ให้พันฝากหน่อย เกี่ยวกับไอ้ project เนี้ยแหละค่ะ ที่จะเป็น Swap เสื้อผ้าออนไลน์ แล้วก็รวมถึง Fashion Revolution ด้วย
อืม ได้ค่ะ ก็เอาของ Fashion Revolution ก่อนก็ฝากติดตามทางเพจอย่างที่บอกไปนะคะ ส่วนของพันก็คือยังอยู่ในช่วง explore คือมันยังไม่ได้แบบ finish มาก
อืม
คือพันลองทำใน ไอ จี อยู่นะคะ ก็ฝากติดตาม ไอ จี relove ที่แปลว่ารักอีกครั้งอะค่ะ
อา
R E L O V E dot swap ใน ไอ จี ค่ะ เออ คือพันอยากจะบอกว่าแบบ คือการ swap มันมากกว่าที่เราเอาเสื้อผ้ามาแลกเปลี่ยนกันน่ะคือเราได้แบบ
อืม
refresh ตู้เราใช่ไหมคะ ได้ส่งต่อของที่เราเคยรักอะให้กับคนอื่นที่เขาพร้อมจะใช้มันต่อจริงๆอะ แต่ที่สำคัญคือมันคือการที่เรายืดอายุเสื้อผ้าตัวหนึ่งให้มันนานขึ้นนะคะ
อืม
อืม
อืม ๆ จริง เพราะว่าบางทีเสื้อผ้าไปหมกไว้ มันก็เสื่อมสภาพด้วยตัวของมันเอง
ใช่
เราไม่รู้เลยว่าถ้าเราแค่เอาไปให้อีกคนที่เขาแบบ เฮ้ย ฉันชอบแบรนด์นี้มานานแล้ว อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาอยากใส่มันจะต่ออายุและต่อแบบคุณค่าในตัว
อืม
เสื้อผ้านั้นๆมากเลยนะคะ ถามเผื่อไว้หน่อยค่ะ สำหรับใครที่ฟัง episode นี้แล้วรู้สึกว่าสนใจในตัว movement ของ Fashion Revolution แต่ว่าตัวเองอาจจะเป็นแบบเด็กอยู่ด้วยยังเรียนอยู่อะไรเงี้ย พันมีคำแนะนำหรือว่าจริงๆมันมีโปรเจกต์โครงการอะไรให้เข้าร่วมไหมคะ
ค่ะ ก็สำหรับ Fashion Revolution เราก็กำลังจะมี Student Program อะค่ะ สำหรับเพื่อนๆ นักเรียนนักศึกษาที่สนใจ ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเป็น Fashion Student ก็ได้ ไม่จำเป็นที่ต้องเป็น Expert เรื่องสิ่งแวดล้อมอะค่ะ
อืม เรียนอะไรมาก็ได้แค่สนใจเรื่องนี้อืม
ใช่ อืมใครอยาก take action ก็ติดต่อมาทางเพจ Fashion Revolution ได้เลยค่ะ
โอเค ได้เลยค่ะ อ่ะ วันนี้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ขอบคุณพันมากเลยค่ะที่มาคุยกับเราวันนี้
ขอบคุณค่ะ
หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันใหม่หน่อย เออ กับการคุยเรื่อง swap เสื้อผ้า หรือว่าพูดถึงไอ้เนี่ย conscious consumer fashion revolution อะไรนะคะ แต่ว่าจูนบอกเลยเป็นตัวแทนหนึ่งเสียงเลยที่ว่าเป็นคนที่พอไปรู้จักทำความรู้จักกับ Fashion Revolution แล้ว มันเปลี่ยนโลกจริงๆค่ะ แล้วก็ทำให้เรามีพฤติกรรมการจับจ่ายซื้อเสื้อผ้าเปลี่ยนไปจริงๆ เพราะฉะนั้นปีใหม่นี้ก็มาเริ่มต้นกันลองไป swap เสื้อผ้าครั้งแรก หรือว่าใครที่อยากจะสนใจหาข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมก็เข้าไปดูในเพจได้อย่างที่พันบอกมาตะกี้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณพันมากเลยค่ะแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
ติดตามฟัง New Year New You My First Time กันได้ใหม่นะคะ Podcast ที่จะช่วยให้ปณิธานปีใหม่ของคุณเป็นจริงได้ เพราะทุกปณิธานปีใหม่จะสำเร็จได้ก็ต้องเริ่มจากการมีครั้งแรกค่ะ วันนี้จูนไปแล้ว สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่ชอบฟัง Podcast ทาง YouTube ฝากกด subscribe ช่อง The Standard Podcast พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อเตือนเวลามี episode ใหม่ๆด้วยนะคะ ติดตามฟัง New Year New You My First Time Podcast ที่จะทำให้ปณิธานปีใหม่ของคุณเป็นจริง เพราะปณิธานปีใหม่จะสำเร็จได้ ต้องเริ่มจากการมีครั้งแรกค่ะ